เครื่องนี้เป็น iPhone 14 Pro Max ที่มาในอาการแตกลายงาด้วยอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวนะครับ แต่อาการแบบนี้ใช้ครีมทาก็ไม่น่าจะหาย เมื่อช่างเห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้ารีบคว้ามาแกะเลยครับสำหรับการแกะฝาหลังก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะครับ แต่สำหรับเครื่องนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเพราะลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ เปลี่ยนฝาหลังกับทางร้านก็มีรับประกันให้ถึง 3 เดือนเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการรับประกันในเรื่องของตัวกาวนะครับ ขออนุญาตพูดถึงตัวฝาหลังที่ทางร้านเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งทางร้านจะใช้เป็นฝาหลังเกรดดีสีไม่ตก แถมตัวโลโก้ก็ต้องชัดเจน และตัวฝาหลังก็ต้องพอดีกับตัวเครื่องนะครับ ตามที่เห็นในคลิปตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการประกอบฝาหลังคืนแล้วครับ แต่ก่อนจะทำการประกบฝาหลังช่างจะทำการใส่ยางครอบกล้องไว้ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่กาวนะครับ ตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องใส่ให้ทั่วเพื่อไม่ให้ตัวฝาหลังหลุดนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องส่วน wireless charge แล้วก็กล้องด้วยครับ เมื่อเสร็จทุกขั้นตอนแล้วขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนของการประกบฝาหลังและร้อยกาวแห้งนะครับ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถติดต่องานซ่อมได้ที่ MacUp Studio Phitsanulok หรือว่าโทร 0945151919 14 Pro Max แตกลายงาสภาพหน้าตาก็กลับมาปกติแล้วครับ ขอบคุณมากครับ